สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน ชาวลัคนาราศีกุมคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 14 มีนาคม ภาพรวมของชาวลัคนาราศีกุมมีรางวัลชีวิตเข้ามาสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นกับชาวกุมแล้ว กุมกำลังจะได้รับชีวิตใหม่คุณค่าที่คู่ควรเรื่องราวของความบัดซบทั้งหลายนะคะจบนะพอกันทีที่ต่อสู้กันมากุมกำลังจะได้รับความโชคดี โดยอารมณ์ความรู้สึกแล้วกุมเป็นคนเก่งขยันขยันในการทำมาหากินนะคะ อาจจะดูแข็งๆไม่ค่อยที่จะอ่อนโยนเท่าไหร่อาจจะดูห้วนๆแต่เป็น character ของกุมค่ะไม่ได้หมายความว่ากุมจะตั้งแง่เป็นศัตรูกับทุกคนอาจจะพูดตรงปากร้ายแต่ใจดีนะคะ พูดตรง ข้างในอ่อนไหวมากๆสำหรับพื้นดวงเคยเจอเรื่องราวที่หนักมากรุนแรงนะคะสาหัสสากรรจ์ไม่ว่าเรื่องหนี้สินปัญหาสุขภาพการที่ถูกกลั่นแกล้งคนประสงค์ร้ายกับกลุ่มนะคะต่อสู้กับเรื่องตรงนี้มาอย่างยาวนานมีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างถึงเวลาที่สิ้นสุดและกลุ่มกำลังจะอยู่ในช่วงเวลาที่อบอุ่นในจิตใจมีข่าวดีในเรื่องการงานอาจได้รับการรางวัลหรืออะไรบางอย่างที่ชาวลัคนาราศีกุมเฝ้ารอคอยตั้งความหวังไว้สิ่งนั้นจะเป็นอะไรที่จับต้องได้สุขภาพร่างกายก็แข็งแรงมีความสุขขึ้นด้วยภาพรวมแล้วกลุ่มดีมากแต่จิตใจยังมีความลังเลอยู่นะคะยังมีการคิดทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างรู้สึกละอายแก่ใจ อยู่ว่ารู้สึกไม่ดีอยากพูดคุยกับใครบางคนอาจจะเป็นการขอโทษเจรจาหันหน้ามาคุยกันหรือใครบางคนที่ติดค้างในความรู้สึกของชาวลัคนาราศีกุมอยากจะแก้ไขทุกอย่างให้มันดีขึ้นเหตุการณ์ต่างๆตรงนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนกุมอย่ากังวลใจนะคะการงานของชาวลัคนาราศีกุมเป็นนายตัวเองพ่อค้าแม่ค้าหรือคนทำงานที่ต้องทำงานตลอดเวลากุมสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยลำแข้งลำขาตัวเองต่อสู้อดทนเพียรพยายามมาถึงจุดหนึ่งชีวิตกุมได้รับความสำเร็จรางวัลการทำงานเปิดกิจการ ใหม่เพิ่มไปได้ด้วยดีแต่ทำไมในจิตใจของคุณยังมีความกังวลเหนื่อยล้ามากมายนะคะพลังงาน มาดีแล้วแต่กุมยังไม่ยินดีกับสิ่งที่ตัวเองได้รับยังมีความกลัวความหน่วงอยู่กุมอุทิศเวลาให้กับงานที่ทำเต็มร้อยเลยไม่ค่อยมีเวลาให้กับครอบครัวสักเท่าไหร่อย่าเครียดเดี๋ยวจะดีขึ้นได้ทำธุรกิจตามที่ตั้งใจอย่างแน่นอนนะคะชาวลัคนาราศีกุมค่อนข้างจะเครียดเลยนะคะเรื่องอะไรที่ทำไว้แล้วจะมีผลดีมากจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามามีความสุขสำเร็จความสำเร็จแต่ลึกๆแล้วชาวลัคนาราศีกุมลังเลกลัวว่าใครจะเห็นคุณค่าของคุณไหมกลัวว่าเหตุการณ์อะไรบางอย่างจะบานปลายแก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนในใจของกุมรู้สึกผิดกับเรื่องราวบางเหตุการณ์และมันค้างคาใจมันอยู่ในความรู้สึกของกุมเอาไว้นะคะว่าถ้าหากด้านการงานผ่านแล้วอยู่ในช่วงที่กุมเจรจาเพื่อจบปัญหาใหญ่ของชีวิตอาจเกี่ยวกับคนในบ้านคนในครอบครัวโดยที่กุมหลีกเลี่ยงไม่ได้ต้องช่วยเหลือแล้วก็กุมก็ไม่รู้ว่าจะต้องช่วยไปถึงเมื่อไหร่มันจะทำให้รู้สึกเหนื่อยล้ามากไม่ ไม่เป็นตัวของตัวเองปัญหาเกิดขึ้นจำเป็นต้องใช้เงินเหนื่อยนะคะเพราะฉะนั้นยังแคร์ความรู้สึกของคู่รักอยู่ทั้งที่มันเกี่ยวกับงานเหมือนกุมเร่งที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องการงานมากขึ้นเพื่อจะมีความรักที่ดีมีความสุขกับคนที่ใช่ของกุมแต่ก็ยังมีเรื่องของครอบครัวที่ยังดึงปัญหาเข้ามาให้กุมแก้อีกไม่หยุดไม่หย่อนค่อนข้างเหนื่อยเครียดอึดอัดใจมากอยู่ในช่วงรักษาไกล่เกลี่ยขจัดปัญหาเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมอย่าจริงใจในการทำงานอยากจริงจังในการทำงานอะไรที่ค้างคาจะจัดการทุกอย่างให้ดีขึ้นเดี๋ยวจะดีขึ้นแล้วก็อย่าคิดมากนะคะเพราะมันดีขึ้นอย่างแน่นอนการเงินของชาวลัคนาราศีกุมนะคะมีความสุขกับการได้เสี่ยงโชค แต่ก็ต้องทำงานตลอดเช่นกันมีเกณฑ์มีโชคได้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่เงินก้อนใหญ่เข้ามาหรือได้โชคจากการค้าขายเปิดกิจการธุรกิจเปิดสาขาขึ้นมาใหม่หาได้มาเท่าไหร่มักมีเรื่องต้องจ่ายออกตลอดนะคะเกี่ยวกับสิทธิ์ทำให้กุมกังวลไม่ชาวลัคนาราศีกุมกังวลไม่รู้ว่าปัญหาจะจบไปเมื่อไหร่จะสิ้นสุดแล้วก็รู้สึกเครียดมากอนาคตทุกอย่างจะออกมาดีมากมีเงินก้อนใหญ่ทำให้เครียดไม่รู้จักจัดการอย่างไรไม่รู้จะจัดยังไงดีอะค่ะจัดการยังไงดีจะผ่านพ้นปัญหาที่กุมทุกข์ใจไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยกังวลนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันยุติทำให้กุมรอบคอบมากยิ่งขึ้นไม่อยากจะเชื่อใครง่ายๆอีกแล้วการทำธุรกิจต่างๆของกุมจะราบรื่นไปได้ด้วยดีขอบอกเลยนะคะมีกำไรแล้วก็มีอาจมีคนอุปถัมภ์รายได้ทางด้านการเงินอยู่ค่ะความรักคนโสดสถานการณ์ตอนนี้มั่นคงดีนะคะมุ่งมั่นทำงานไม่ได้สนใจอะไรมากมายตั้งหน้าตั้งตาทำงานมีความรู้สึกอยากรวยอยากมีเงินอยากประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนโสดพอย้อนกลับมามีความรู้สึกผิดบางเรื่องบางคนบางเหตุการณ์นะคะมีความรู้สึกว่าแม้ว่าเราจะได้สิ่งนี้มาตามฝันแต่ลึกๆและบาดแผลอยู่ในใจอยากจะพูดเจรจาอยากคุยกับใครสักคนเพื่อขอโทษอธิบายมันเป็นความรู้สึกอยากนะคะอยากเข้าหาไม่รู้จะเข้ายังไงถ้าหาคนโสดจะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณเลยนะคะถ้าเราคนโสดจะได้เจอคนที่เป็นเนื้อคู่ แต่สำหรับคนที่ จะเป็นเพื่อนของกุมมาก่อนคนโสดนะคะถ้าเจอเนื้อคู่คือคนคนนี้จะต้องเป็นเพื่อนของกุมมาก่อนต่อสู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตกลงก็เป็นแฟนกันได้เป็นความรักที่ดีอะไรที่เคยผิดพลาดที่เคยทำผิดกันไปจะเป็นเรื่องหันหน้าคุยกันปรับปรุงแก้ไขกุมบ้างานนะคะแล้วก็หายไปจากชีวิตนานเลยนะคะเพื่อนคนนี้รู้สึกผิดกับความผิดในอดีตตอนนี้นะคะทำให้คุณมีความรู้สึกดีเกิดขึ้นกับเพื่อนคนนี้มั่นคงขึ้นนิ่งมากขึ้นความรักที่เป็นเนื้อคู่กันจนได้กสานสัมพันธ์แต่งงานอยู่กินด้วยกันเลยค่ะส่วนคนมีคู่เหตุการณ์ความรักค่อนข้างเหนื่อยล้าอาจจะต่อสู้กันมาพอสมควรแต่ยังเคียงบ่าเคียงไหล่กันอยู่นะคะยัง support เป็นกำลังใจแก่กันและกันคู่กุมนะคะเป็นคู่ที่ดีคู่แท้แต่ลึกๆแล้วชาวลัคนาราศีกุมเครียดมองย้อนอดีตว่าทำไมนอกใจผิดพลาดตามความสัมพันธ์นี้อยากพูดอยากเจรจาคุยกับเขาความรักไม่มีปัญหาแต่มีปัญหาเกี่ยวกับบุตรบริวารคนในครอบครัวหนี้สินนำพาปัญหาทุกข์ใจมาให้ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะส่วนคู่ครองยังเป็นกำลังใจคอยช่วยเหลือเคียงข้างตลอดคู่ของกุมก็หนุนกันนะคะ ส่วนที่เป็นปัญหามาจากสมาชิกในครอบครัวคนรอบข้างมีปัญหาเรื่องการเงินคดีความสิ่งที่แก้ไม่ตกเลย ทุกข์ใจหนักมากเหมือนชีวิตของกุมถึงทางตันจุดนี้ไม่กล้าคาดหวังสุดท้ายได้รับข่าวดี หลุดพ้นได้แน่นอน กุมไม่ต้องคิดมากหมอเอาใจช่วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะ ให้ไปเอาต้นไม้นะคะ ปลูกที่วัดไม้ดอกไม้ประดับไม้หอมอะไรต่างๆนะคะเพื่อแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม 2566 นะคะหมออ้อยฝากคลิป 12 ราศี ในช่อง YouTube มาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงาทาง TikTok ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ติดตามชมได้ 3 ช่องทางวันเสาร์วันอาทิตย์การไลฟ์สด ชมการไลฟ์สดหมออ้อยดูดวงชะตาฟรีทุกสัปดาห์ช่วงเวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา 1 ชั่วโมงเท่านั้นขอ1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจหมออ้อยได้ทำคลิปในครั้งต่อไป สนใจดูดวงส่วนตัวได้ที่ ID ปุญญวัฒน์ดอย 0988563364 สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่าน บุญกุศลหนุนนำดวงชะตาให้ครอบครัวและบริวารวงศาคณาญาติประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปก้าวไกลไปให้ถึงรวยรวยสวัสดีค่ะ